สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องวันนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สามอย่างนะคะพี่น้องอย่างแรกที่เห็นทอดจังนี้ค่ะพี่น้องบ่ต้องแปลกใจค่ะโครงไก่คือเก่าค่ะพี่น้องมากหลายค่ะโครงไก่หมักแป้งโกกีกรอบๆค่ะเอามาทอดนะคะพี่น้องเมนูแรกค่ะเมนูที่สองก็คือตำบักถั่วค่ะพี่น้องตำบักถั่วเผ็ดๆค่ะพี่น้องกินกับทอดโครงไก่กับข้าวเหนียวนะคะพี่น้องแล้วก็เมนูที่สามค่ะที่หนูสิเฮ็ดให้เบิ่งก็คือแกงเส้นเนาะค่ะแกงเส้นใส่ปลากระป๋องค่ะพี่น้องอันนี้ได้หนูสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องว่าแกงเส้นสไตล์หนูเป็นจังไดเนาะค่ะเอาละค่ะช่วงนี้หนูขออนุญาตทอดไก่ให้สุกก่อนนะคะพี่น้องทอดโครงไก่ค่ะทอดสุกแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวหนูสิพามาเฮ็ดแกงเส้นเนาะค่ะพี่น้องส่วนตำบักถั่ว หนูก็สิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่ามันก็เป็นง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง เอาละจ้ะได้หนูทอดไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากหนูทอดโครงไก่แล้วเรียบร้อยนะคะก็สิพามาแกงเส้นค่ะเครื่องผสมของหนูก็จะมีวุ้นเส้นค่ะพี่น้องสองห่อนะคะพริกที่หนูโขลกไว้ก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมนะคะอันนี้สไตล์ไผสไตล์มันนะคะพี่น้องแล้วก็มะเขือเทศค่ะผักอีตูค่ะใบหอมค่ะพี่น้องแล้วก็ใบมะกรูดนะคะพี่น้องส่วนปลากระป๋องนี่หนูใส่กระป๋องหนึ่งนะคะพี่น้องจะใส่ทั้งน้ำเลยค่ะนี่ค่ะ สบเน้นปลากระป๋องเท่าใดค่ะพี่น้อง เอาละจ้ะก่อนอื่นหนูก็จะเอา พริกที่หนูโขลกไว้ลงมาผัดคือเก่าค่ะ การเฮ็ดกับข้าวของหนูก็คือว่าเด้อค่ะพี่น้องเคยที่เคยบอกค่ะก็เป็นสไตล์บ้านๆนะคะเฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็จะบ่ได้มีหลักสูตรหรือว่าพิธีรีตองอีหยังมากมายนะคะพี่น้องก็ให้เบิ่ง เพื่อเพื่อความบันเทิงนะคะแต่ว่าหากจะเอาเป็นแบบอย่างก็ลองเฮ็ดได้ค่ะพี่น้องแต่หากจะบ่มีวิธีบอกว่าใส่อันนั้นอันนี้เท่านี้สอนนะคะ นะคะ <coughs> คั่วพริกไปเรื่อยๆจนหอมค่ะ ผักอีตูบ้านหนูนี่หลายค่ะป้าเลยปลูกไว้หนูก็เลยสิใส่หลายๆค่ะ ใส่หลายๆหอมๆค่ะพี่น้อง ตำบักถั่วกับทอดโครงไก่กันแล้วล่ะค่ะเหลือแต่แกงเส้นให้เบิ่งค่ะพี่น้องแล้วมาสดหอนๆด้วยกันนะคะ เอาละค่ะพอพริกกับเครื่องที่หนูตำไว้เริ่มหอมหนูก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมก่อนค่ะพี่น้อง พอหอมแล้วหนูก็เติมน้ำลงไปค่ะ นี่นะคะก็จะใส่น้ำประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเติมใบมะกรูดค่ะ เพื่อความหอม เดี๋ยวหนูจะเสริมอันก้านตะไคร้จักหน่อยนึงค่ะพี่น้องเสียดายมั้ย นี่ค่ะ ใส่ลงไปอีกหน่อยนึงค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจะเข้าค่ะพอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องนึกจะใส่วุ้นเส้นลงไป วุ้นเส้นใส่เลย ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ปรุงด้วย น้ำปลาร้าหน่อยนึง มักไผ่มักมันด้วยจ้าผู้ใดบ่มักใส่ก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าได้พริกที่หนูโขลกไว้เนี่ยหนูใส่เกลือลงไปแล้วนะคะแล้วก็ปลากระป๋องก็มีรสชาติละ ชูรสหน่อยนึงค่ะ นี่นะคะใส่หลายแซ่บหลาย หอมหวนๆค่ะพี่น้องสดหอนๆเบิ่งเลยนะแกงเส้นนี่แซ่บหลายค่ะหนูมักมากค่ะสมัยก่อนนี่หนูก็มักมักกินแต่แกงเส้นก็ได้เด้อค่ะพี่น้องบ่ต้องกินข้าวก็ได้นั่งซดกินค่ะจะเป็นแกงจืดหรือจะเป็นแกง ลาวบ้านเฮาสิหนูก็มักเบิดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่นะคะค่อยๆต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องผู้ใดสิช้อนฟองออกจักหน่อยก็ได้เนาะค่ะ ฟองนี้ก็บ่มีหยังหรอกค่ะมันก็เป็นปลากระป๋องซื่อๆกับเครื่องแกงที่เฮาโขลกไว้เนาะค่ะถ้าผู้ใดบ่มักก็ช้อนออกได้ค่ะ นี่ค่ะ วุ้นเส้นก็แล้วแต่เฮาเนาะค่ะมักยี่ห้อใดก็ซื้อเอาค่ะพี่น้องของหนูนี่บ่มีวุ้นเส้นตายโตเนาะค่ะบ่มีวุ้นเส้นที่เป็นยี่ห้อหลักค่ะพี่น้อง กินได้แซ่บก็ซื้ออันนั้นบางมื้อไปบ่เห็นก็เอายี่ห้ออื่นจังซี่ค่ะพี่น้องก็บ่เลยบ่ได้บอกว่าสิกินยี่ห้อใดดีนะคะ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญหนูจะชอบใส่เอ่อมะเขือเทศนะคะพี่น้องใส่มะเขือเทศหนูว่ามันจะเพิ่มความเปรี้ยวอีกหน่อยนึงค่ะแต่หนูใส่หน่อยเนาะค่ะถ้ามะเขือเทศที่เป็นหน่วยดิบๆเนี่ยค่ะพี่น้องแบบตามสวนเท่านั้นใส่ลงไปทั้งหน่วยแซ่บค่ะ นี่ค่ะสอนออกจักหน่อยนึงนะคะพี่น้อง จ้าหอมหวนๆนะคะ เอาละค่ะต้มไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวหนูจะชิมรสกันค่ะ โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวหนูใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึงนะคะ เพิ่มความนัวอีกนิดนึง นี่นะคะพอเลยค่ะแซ่บค่ะปิดท้ายด้วยผักอีตูกับใบหอมค่ะ ใส่ลงไปเลยหลายๆเขามีหลายใส่หลายค่ะ จ้าอย่าคนแห้งนะคะพี่น้องปลากระป๋องสีแดง นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะแกงเส้นใส่ปลากระป๋องปลาขาปลาแตงเขากินกันเลยจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูอาหารมื้อนี้เนาะค่ะเดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งก่อนอันนี้ค่ะพี่น้องคือตำบักแตงค่ะเอ้ยตำบักทั่วค่ะพี่น้อง ตำบักทั่วของหนูกับรสชาติก็จะออกหวานนิดๆเนาะค่ะส้มหน่อยๆเนาะค่ะอันนี้มักไผมักมันเนาะจ้ะพี่น้องกับสไตล์เกาหนูค่ะนี่ค่ะก็ใส่บักเขือเทศบักพริกแห้งน้ำปลาร้าเนาะค่ะหนูจะใส่แต่น้ำปลาร้าเด้อค่ะตำบักทั่วนะคะจะบ่ใส่น้ำปลาใส่หยังเพราะว่ามันจะถือกันกับน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง และอันนี้ก็คือแกงเส้นค่ะพี่น้องใส่ปลากระป๋องกำลังฮ้อนๆนี่ค่ะข้นหวนๆค่ะพี่น้องสดฮ้อนๆกินก็ตำบักทั่วค่ะพี่น้อง วิธีทำหนูก็ลงให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็สไตล์หนูคือเก่าค่ะ ใส่น้ำปลาร้าใส่ชูรสน้ำปลาอีหยังทุกอย่างนั่นแหละค่ะพี่น้องใส่ลงไปค่ะแต่หนูสิเน้นผักอีตูเนาะค่ะ นี่ค่ะ เน้นผักอีตูใส่มะเขือเทศเพื่อความสมขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนาะค่ะ นี่จ้ะหอมๆค่ะพี่น้องใส่ใบมะกรูดลงไปเนี่ยค่ะสดหอนๆข้นหวนๆเนาะค่ะ และอันนี้เมนูประจำบ้านหนูค่ะพี่น้องทอดโครงไก่ค่ะคิดหยังบ่ออกค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าบ่มีกินเลยค่ะพี่น้องมีเนื้อเซิกเอิกไล่ไก่เป็นโตหมูเป็นฟินก็มีค่ะพี่น้องแต่บ่มาก มักจังซี่ค่ะมักได้แฮนได้หยังกินกับข้าวค่ะพี่น้องมันแซ่บค่ะบ่แม่นว่าโอ้ยอดเอิดอยากกินแต่ทอดโครงไก่บ่แม่นเด้อจ้ะนี่ค่ะมีอยู่แต่พวกหนูกินหลายก็เบื่อค่ะ เป็นโครงไก่นี่ก็ยังได้แฮนกระดูกกระเดี่ยวก็แซ่บไปอีกแบบนึงค่ะพี่น้องแล้วก็อันนี้ผักค่ะ ผักกินกับตำบักทั่วก็จะมีผักกาดหินค่ะพี่น้องนี่ค่ะป่าแล้วเพาะไว้ปลูกไว้แล้วก็ผักอีตูหน่อยนึงค่ะพี่น้องหนูเอามาค่ะผักกาดหินเนาะค่ะกับข้าวเหนียวคือเก่าค่ะพี่น้องนี่ละจ้ะเมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาเว้าน่วหัวมวนเขามากินข้าวร่วมผ้าในกันค่ะพี่น้องบางคลิปบางหยังเว้าร้ายแน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ฮู้สิว่าจังไดค่ะนี่ล่ะค่ะมื้อนี้เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาบ้านๆค่ะพี่น้อง มาค่ะมากินข้าวด้วยกันแซ่บๆจ้า